ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน
ใครขึ้นตึกไทยนั่งรอในเต็นท์เลย
ด้วยนะครับด้านหลังนะครับ เดินไปได้นะครับ โอเคครับ น้องๆครับวันนี้นะอีกครั้งนะครับ ด้านบน
เป็นชุดแรกเลยที่ได้เข้ามา บริเวณ
โอเคครับขอบคุณครับ
ที่หน้าธงนะตรงนี้นะครับผม เอกอัครราชทูตขึ้นไปนะครับผมใช้ สำหรับ พักรอ
คนกันเองพี่ว่าเดี๋ยว
ตีห้า
พี่ตุ๊กพาไป
ผู้ปกครองเลี้ยวซ้ายนะครับน้องเข้าแถวรอเลยครับ
ยิ้มเลย
เลี้ยวซ้ายมือนะครับ
เราเป็นนายกเองเลยยิ้มให้เห็นฟันเลยนะ ยิ้มเห็นฟันเลยหล่อมาก
ตัวเล็กตัวเล็กก็นี้ก็นี้
นั่งตรงนั่งตรง
จะเป็น
ยิ้มดีๆลูกยิ้มหล่อๆเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกจะหันหน้า